Tiger Warning
ไหน วิกเตอร์
Tiger Warning ระวังตัวไว้
<laughs> ระวังเสือไว้ <laughs> Tiger Warning
เสือไงเสือ
สวัสดีทุกคน
เกมน่ากลัวมาก
อันล่าสุดของพี่เอกเหรอ
ใช่
ไอที่หน้าหน้าปกเป็นเหมือนแบบว่าที่ถือป้ายเหรอ ใช่ปะ
ไม่อันนั้น
เพิ่งลงมาห้านาที
Homeless
ห้านาทีแล้ว
เอออยากดูอ่ะ อันนั้นก็ยังไม่ดูเลย
แต่ Homeless น่ากลัวมาก
อยากดูอ่ะ
ดู
สวัสดีค่ะทุกคน มีใครคิดถึงเราไหม ช่วยเห็นใจหนูหน่อยได้ไหมล่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้มา ten minutes นะ แล้วเดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งหนูมีสลาล้อมมีเรียนร้องเพลง
จะเรียนตลอดเหรอ
นั่นดิ <laughs>
ย่าเห็นไหม
เห็น
สวัสดีครับ everyone ทุกคนใกล้ใกล้จะวันที่สิบสองแล้วนะคะ ก็มาเจอกันได้วันที่ อันนี้คือพูดได้เลยป้าว่าแบบรอบสื่อวันไหนหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่วันที่สองหนังเข้าโรงนะคะ แล้วก็แอะสิบสองวันแม่ <laughs> พูดได้ใช่ปะ หนูมีรอบสื่อวันที่สิบนะคะทุกคน
อุ้ยพ่อน่ากลัวมากเลยอะ
อุ้ย
นั่นแหละ ก็ถ้าใครอยากมาเจอกันก็มาเจอกันได้ แล้วก็วันที่สิบสองหนังเข้าแล้ว ใช่หนูเห็นจากแบบแท็กหนูนะคะว่ามีกิจกรรมทางบ้านที่แบบว่าเหมาโรงหนังวันที่สิบสี่ใช่ไหม ถ้าใครสนใจอยากดูหนังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแบบอยากให้เพื่อนไปดูด้วยอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดต่อทางบ้านได้เลยนะคะ หาชุดแล้วเรียบร้อย บอกเลยว่าจึงใจหรือเปล่า สำหรับหนูหนูแบบมันมินิมอลอะใครดูพี่เอก <laughs> พี่ฟาง คือตอนนี้ในห้องคนเยอะมาก มีพี่ฟางน้องมีน แล้วก็มีเกดนะคะ คนบอกหนูไปตัดแว่นใหม่มาแล้ว เมื่อวานนี้ เพราะว่าเนี่ยแว่นสายตาทุกคน เพราะว่าแว่นสายตาหนูอันนั้นมันพังแล้วอะ แบบคือกรอบมันแตก ก็เลยไปตัดใหม่ละกัน เพิ่งตัดเลย บอกเลยว่ากาล่าเพื่อนๆรุ่นสามไปนะคะ หนูนัดธีมกับเพื่อนๆแหละ จะให้เพื่อนใส่แบบเวอร์เวอร์เหมือนเพื่อนกัน ใช่แว่นขีดแล้ว หนูก็เลยเปลี่ยนแว่นแล้วทุกคน หนูสายตาสั้นเท่าไหร่ จริงๆหนูไม่ได้สั้นเยอะขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าหนูแค่หนูขับรถตอนกลางคืนอะแล้วหนูมองไม่เห็นเฉยๆหนูก็เลยไป ไปตัดแว่น คือข้างเนี้ยสั้นเพิ่งไปวัดมาล่าสุดปกติข้างนี้มันสั้นไม่เยอะมาก แต่เมื่อวานนี้วัดได้แบบร้อยยี่สิบห้า ข้างนี้ข้างนี้ประมาณสองร้อยนิดนิดแต่ว่าแต่ที่เอามามันไม่ได้แบบว่าเท่าค่าสายตานะคะ เอามาแบบนิดเดียวอะเอามาร้อยกับร้อยเจ็ดห้า เพราะว่าไม่งั้นมันมึนหัว ไม่งั้นมันจะมึนหัวเกิน ก็เลยแบบตัดมาเอาไว้ใส่อ่านหนังสือหรือว่าแบบขับรถตอนกลางคืนเฉยๆ เพราะว่าขับรถตอนกลางคืนแล้วแบบหนูมองไม่เห็นเลยอะ เห็นเป็นแบบดวงไฟ ไฟแบบ ก็เลยแบบ อืม ไปตัดแว่นดีกว่า อุ้ยเข้ากับเสือดาวข้างใช่ไหมล่ะ เสือหนูเอง แล้วก็จะบอกว่า งาน Music Box ที่ผ่านมาสนุกมาก อืม <laughs> แว่นสวยจังที่พิกซ่า อุ้ยขอบคุณครับ เมื่อกี้เห็นของขวัญใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ดูไลฟ์ไปทำงานไปยังไม่เลิกเลย จริงปะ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 ทำไมทำไมยังไม่เลิกเลย นี่มันหกโมงแล้วนะ ไปจับมือพีมีสิ่งที่อยากพูดเต็มหัว แต่ถึงเวลาพูดไม่ออกเขินเอา ไม่เป็นไรก็ไว้พูดครั้งแรกไง เก็บไว้เก็บไว้ อะไรไปวัดปิ่นโตเปล่าทุก เอาไปบิณฑบาตครับ <laughs> พูดจามัวซัวมาก รีแคมหน่อย เอาจริงแบบ คือหนูอะอุ๊ยขอบคุณสำหรับของขวัญครับ มังกร มังกร คืองาน Music Box อะตอนแรกหนูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่แบบ แต่ก็รู้สึกว่า พยายามทำให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ อืม ก็โอเคนะ จากที่ฟัง จากที่ทุกคนแบบถ่ายมาให้ดูแล้วแบบแท็กหนูมาอะไรเงี้ย ก็โอเค หนูก็แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าหนูก็รู้ว่าแบบ เออ หนูอาจจะแบบว่าไม่ได้ main vocal ขนาดนั้น แค่อยากไปร้องเพลงและเฉยๆ แต่ว่า อืม เปิดอะไรดูไปด้วยน่ะ พี่ฟางเปิดค่ะ พี่ฟางเปิด พี่เอกดู อืม แต่ว่าชอบโชว์ที่โชว์กับพี่เอิญมาก สนุกมาก อุ้ยขอบคุณสำหรับคุกกี้ครับ เราไม่มีเงินแน่เลยต้องทำงาน ห้าห้า โอเค ถูกต้องงั้นทำงานเลย เก่งมาก เก่งมาก อุ้ย ได้แหละ แต่ว่าชอบมาก ชอบเพลงร็อกมาก แบบสนุกมาก คือตอนที่ซ้อมในห้องซ้อมเลย คือแบบมันมากอะ แบบมันมากๆจริงๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าในในงานต้องออกมาดีมากๆมากๆมากๆแน่เลย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันดีแบบที่เราคิดจริงๆด้วย ดีใจที่ได้แบบอยู่คู่พี่เอิญมาก
อย่างน้อยมันก็ เปลี่ยนท่าทาง
ทำไมวันนี้มาหวานจัง
หวาน
หรอ ก็ปกตินะ ก็ปกตินะครับทุกคน ใส่เสื้อสีดำหวานจังเลย อาจจะเป็นเพราะแว่นใหม่หรือเปล่า <laughs> จะเป็นเพราะแว่นใหม่หรือเปล่า นี่ทุกคนหนูไปทำเล็บใหม่มา เฮ้ยทำไมเน็ตหาย ไม่หายรอเล่นจ้า ในคอนเก่งมากดูแล้วร้องไห้เบย จริงเป้าจริงเป้าจริงเป้า หมูเป้าหมูเป้าเก่งแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะ หนูเห็นพี่นั่งข้างหน้าเลย ได้ทานตะวันของแฟงด้วยรอบเย็นหุยมีแจกทานตะวันด้วยเหรอ รอเจอตอน request out แล้วได้เลย ได้เลยครับทุกคนหนูเริ่มซ้อม พวกหนูเริ่มซ้อมกันแล้ว ไม่จริงๆพวกหนูเริ่มซ้อมมาสักพักนึงแล้วค่ะทุกคน พอแต่งหน้าอ่อนเปล่า อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าวันนี้ทาครีมกันแดดกับคอนซีลเลอร์เฉยๆ แล้วก็แบบลิปนิดหน่อย อันคือปากแห้งเหรอ <laughs> เพราะว่าเพิ่งตื่นนอน <laughs>
โอ้ my god
เฮ้ย คืออะไรขอดูด้วย
น่ากลัวมาก
กลัวมาก
หน้าหวาน พี่เกตหรือเกตพีคไม่ไม่ไม่เอา สวัสดีชาวโลก
ไม่เมื่อกี้อ่ะ
สวัสดี ทำเล็บเราต้องทำไรด้วย
เมื่อกี้มันเจอไอ้หน้าแดงปะ
จะได้บละ
เออ
อืม
โอเค <laughs> ไม่รู้ตบมุกไงเลย หนูรู้สึกว่า วันที่แสดง Music Box แล้วหนูไปดูคอนต่อ คือหนูรู้สึกว่าหนูใช้ร่างกายคุ้มเกินอะ แล้วแบบคอนจบดึกมาก คอนจบแบบเที่ยงคืนครึ่งอะทุกคน แล้วหนูแบบ เออ กันมันจะตายในสามสองหนึ่ง แต่ว่าสนุกมาก รู้สึกดีใจที่ไปทัน วันนี้มาน่ารักอ่ะ บ้า อย่าชมเกิน อย่าชมเกินนะน้องๆ พี่เขินครับ วันนี้อยู่กับใครบ้างครับ วันนี้อยู่กับเกดกับพี่ฟางกับน้องมีนค่ะ สายตาสั้นเท่าไหร่หรอ ร้อยยี่สิบห้ากับสองร้อยค่ะ สองร้อยนิดนิดสองร้อยจำไม่ได้สองร้อยสองร้อยสองร้อยต้องดูในใบ เพราะว่าหนูไม่ได้ดูข้างนี้ เพราะว่าข้างนี้หนูใส่เท่าเดิมไง เพราะว่าข้างนี้มันสั้นขึ้นนิดนึง เสียดายน้องพีไปทุกคนพิกซี่จริง ไม่ใช่แค่ดูไม่ทันค่ะ แต่ว่าไม่ได้กดบัตรด้วย หนูอยากไปมือ เสียใจ อดไปมูเตลู เราไปสักพรุ่งนี้ละ ขอกำลังใจ สู้ๆครับ สู้ๆครับ ไม่เจ็บหรอกมดกัด
พี่มีขนมอะไรกินมีเยลลี่ไหม
อืม ดู มี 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 มีเยลลี่ที่เป็นเลมอนอะแล้วก็มีมัน มันหนึบอะ
อยากกินอันเนี้ย กินเยลลี่นะ
เออกินดิกินดิ
อยากกินอันเนี้ย
กินดิ กินดิ อยากกินอะไรกินเลย แต่อย่าหมด <laughs> แค่เหลือไว้กินด้วย
เหลืออีกชิ้นหนึ่ง
อุบาทมาก จ่ายตังมาน้อง น้องมีนไม่หิวข้าวเย็นแล้วนะ คือมีนกินแล้วทุกคน กินต่อหน้าหนูเลยเมื่อกี้ คืออยากให้ดูหน้ามันตอนนี้มากอะมันไส้อะ
อุ๊ย เห็นปะ
เห็นอะไรอะ
นิดหน่อย
เห็น เห็นอะไรอะ
สิบสี่เนาะ
เป็นอะไรของมันนะทุกคน
ไป อุ้ยเปรี้ยวมาก
ชอบอะมันอร่อยอะ มันมันเป็นเลของอเมริกาทุกคนที่แบบอร่อยมาก หนูชอบกินมาก
ทำไมไม่เปรี้ยว
ไม่หิวหรอครับ กินแล้ว น้องพีกินแล้ว
มีเปรี้ยว
ใช่ พี่พูดไม่ขาดของกินถูกต้องแล้ว รถหนูต้องแบบมีของกิน
ไม่ชอบกินอะไรเปรี้ยว
เมื่อกี้พูดแบนใช่ปะอะไร
เปล่าอะไร อะไรกินเหมือนอะไรวะสักอย่าง
ได้ยิน
อะไร
มะนาวไง
ไม่
หมายถึงอะไร
เหมือนสมุนสมุนไพรอันเนี้ย
ไม่ปกติไม่ได้กินรสนี้อะอันนี้แค่ซื้อมาลองเฉยๆอะปกติกินรสองุ่น แต่มันไม่มีขายอะ วันนี้ก็เลยซื้ออันนี้มา เพราะว่าอยากกินเยลลี่อะ ถ้าทำเล็บมีร้านแนะนำมุ้ยเธอ มีจ้า แต่พูดชื่อร้านไม่ได้จบ อุ้ยขอบคุณสำหรับคุกกี้ครับ ฮอฮอฮอ วิมันสิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวจะห้านาทีกัน เนาะ คิดว่าน่าจะมาไลฟ์อีกทีแบบ อาทิตย์หน้าเลย เพราะว่าอาทิตย์นี้แบบว่า ยุ่งจัดจัดทุกคน อุ้ยขอบคุณสำหรับทองหยอดครับ เป็นไรเนี่ย มีคน request บอกว่า ให้ ในเลนจับมือมีคนบอกว่าอยากให้กลับมาวาดรูปมาก คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะทุกคน อาทิตย์หน้าหนูว่าหนูจะว่างเพิ่มแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวหนูจะมารับวาดรูปแล้วนะทุกคน เตรียม คุกกี้เอาไว้ ใครที่แบบอยากให้วาดรูปอะไรนะคะ ไม่อาทิตย์หน้าก็ อาทิตย์หน้าหน้าแค่นั้นแหละ นั่นแหละ เตรียมไว้ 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 หอหอ สล็อกแปดศูนย์มากวันเสาร์ใช่ไหม ใช่ไหม ตั้งใจมาก พี่ช่างแต่งหน้าแต่งสวยมาก ชอบมากเลยอะแบบวันรู้สึกหน้าสวย ชาบูกับปิ้งย่างเย็นนี้พี่กินอะไรดีงับ กินหม่าล่าค่ะ รักพีรักพีไม่เชื่อ ไม่เชื่อ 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 ล้อเล่นจ้า กาล่าเพื่อนไปเยอะมุย เยอะมาก เพื่อนไปร้อยคน เหมาลง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <coughs> ได้เยอะ ไม่เยอะ ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมากประมาณสิบคนเอง
อะไรอ่ะ
ที่ภาคคือท่าไอพิงอะไร เราไม่เห็น เราไม่เห็นอะไร
mermaid มาก
มีใครไลฟ์ต่อปะ
แบบใหม่
แล้วแบบส่องส่องท่าไลฟ์ฉันอะแบบคือนี่ต้องมีหางปะ
เออ
คือ คือไม่ใช่อะไร คือมันลุกขึ้นไม่ได้อะ เอ้ย มันติดอยู่ในหลุม เฮ้ยปวดหลัง ใส่เสื้อโพลีแคทด้วยทุกคน เฮ้ยอยากทาลิปอะคือหน้ามันซีดเกินอะปากมันแห้งมาก
แต่เยอะจัง
อุ้ย อยากรู้
ประตูอยู่ข้างหลังเธอ แม่เจ้าเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งต้องมาเจออะไรเนี่ย
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะ
เกมสยองขวัญ
เรื่องเกี่ยวกับอะไร เรื่องเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ดูสิเขาตกใจหมดเลย
เกี่ยวกับ
ข้างในเป็นใคร
คือชื่อเกมมันชื่อว่ามีพ่อแม่เมื่อพร้อมอ่ะ
นั่นแหละ
อืม
ก็เลยน่าจะเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นอ่ะ
หาทาง
โอเค
แม่น่ะ
ชื่อเกมเหมือนชื่อคลิป
คือ คือตั้งแต่ดูมายังอธิบายไม่ถูกอะว่าเกมเกี่ยวกับอะไรนึกออกปะ
มาด้วยกันนะ
อืม
ค่ะ
นะพอดีฉัน
ในช่วงนี้ติดใช้ตัว
มันแบบ creepy creepy อ่ะ
นี้
ได้เลย
โอเค อุ้ยขอบคุณสำหรับมะพร้าวครับ
เหมือนเกมแบบยุคเก้าศูนย์อะ
อ๋อเด็กพวกนี้ก็คือมาผิงไฟนะโอเค
อืม
คนนี้เป็นอะไรอ่ะคนนี้ใส่ผ้าอู้คนนี้ยังเด็กอยู่เลยครับ
เนี่ยมีคนชอบถามหาพิกัด
แต่บนหัวโพกอะไรไม่รู้อ่ะ
ลิปที่ใช้ ใช้อันนี้นะคะ
เดี๋ยวนะ
Forever เผื่อใครแบบอยากไปซื้อตาม
ใช่อย่างที่ผมคิดเปล่าวะ
ร้อยเก้าเก้ามึงถ้าจำไม่ผิด
อะไรอ่ะ
อันนี้แม่เจ้า
What
แล้วคนนี้ก็อยู่ท้ายรถ คนนี้หลุมคือหลุมมันเป็นเหมือนขุดหลุมฝังเลย
ใครทำ
เออ ไฟ ท้ายรถ
ฮัลโหล
โอเคไม่เดาแล้ว
อืม
ต่อดีกว่า
หน้าแบบอะไร
นี่ไง พ่ออยู่นี่ โอ้โห
อืม
พ่อฮะ
อืมอุ้ยก็ไกลอยู่นะกี่บาทนะ
นี่ไก่ทอด
หยุดลงโทษฉันที
อืมจำไม่ได้อ่ะ
ผมเองครับพ่อ
อืมค่ะ โอเคค่ะ
ได้โปรดหยุดลงโทษฉันที
ได้ค่ะ
เขาทำอะไรกับพ่อครับเนี่ย
วิ
กลับบ้านกัน เดี๋ยวคนหน้าแดงก็มาจับตัวเราได้อีกอ่ะ
ได้คุกกี้อีกแล้ว น้องคือ
ลิปอันนี้ดีมาก
นก นกกระดาษ
เป็นคำเดียวอ่ะ
คาเก้เหรอ
เย่คาเก้ เคเค
สเปล
อืมอืมเห็นคนรีวิวว่าไม่ดี
ว้ายจริงเหรอฉันว่าดีอยู่นะ
ไม่รู้อ่ะฉันไปดูใน TikTok มา ฉันก็เลยไม่กล้าซื้อ
ดีคือสีสวยมากแล้วก็แบบ
แต่ว่าแต่ฉันชอบสีนะ
คือด้วยความมันเป็น gloss อะมันก็เลยไม่ติดทนคนก็เลยบอกว่าไม่ดีมั้งแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
gloss อะนึกออกปะ
ไม่แต่สีมันเข้ากับแกอะเข้าใจปะ
ว่าผม
คือคือฉันใช้สีอ่อนขนาดนี้ไม่ได้
โอ้ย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 
คือฉันใช้คือมันคือสีเดียวกับปากฉันไปแล้ว
What
เฮ้ย feel อันนี้ปะแคโรไลน์ปะ
พอดีว่าผม มา เดี๋ยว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 
อุ้ย
ตื่นเต้นอะ
เอียงอะไรกันนะ
อุ้ยอุ้ย no ไม่ใช่ feel คาโรไลน์แบบอีก feel นึงเลย
เคจบ
อ๋อผมว้ามาครับ
แว่นสวยจริงยอมละ
ทำไมถึงมาซ่อน
ไปตัดมาแพงเหมือนกันนะเนี่ย
คุณหน้าแดงเอาตัวพ่อไปแล้วครับ อุ้ยเราหลบ
อุ้ยจะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคน
safe zone แน่ๆเลยอะ
มาเติมลิปให้มันสวยเล่นๆเฉย
ถ้างั้นก็เป็นเรื่องดีสินะ ผมไม่ได้ล้อเล่นกับแม่ เรื่องมันยาวมากเลยผมอธิบายก่อน แล้วตุ๊กตารอนของลูกเป็นยังไงบ้างล่ะวันนี้โอเคไหม
ๆพี่ก็ลองทาทาเล็บสีดำเล็บดำแบบนี้สิ คือหนูทาเล็บดำบ่อยแล้วทุกคน ทาบ่อยแบบมาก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 ก็เลยเปลี่ยนสีบ้างรอบนี้เป็นสีขาว เป็นขาวโยเกิร์ต ช่วงนี้กำลังฮิต
คือจะบอกว่าเราหลอนหนอ เพราะเราไม่กินยาเหรอ
ในคอนประธานฟังยนทานตะวันแรงจัด
ครั้งแรกที่ลูกเห็นภาพหลอนนะลูก
อย่าเรียกว่าโยนให้เรียกว่าปา
แต่ละครั้ง ลูกก็เล่าแตกต่างกันไป
คือตอนแรกคิดอยู่ว่าเออมันมันให้ของ
แต่มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือไอ้ตุ๊กตาหน้าโง่นั่นน่ะ
ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูไม่ได้ถามก็เลย
ลูกจำครั้งก่อนๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ซื้ออะไรมา แต่เพลงหนูมันไม่น่าให้อะไรได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
เพลงมัน hardcore เกิน
เออ แม่ไม่รู้แล้วว่าลูกเป็นอะไร
ไปทุกคน เราจะไปแล้วนะ
ไปนอนได้แล้ว นี่เที่ยงคืนแล้วนะลูก
ขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยครับ
โอ้มันบอกเราหลอนหรอ มันต้องกินยาหรอ ไม่คือมันสภาพนี้
ไลฟ์หน้า
เราก็ต้องหาเพื่อน
เจอกันนะ
หาเพื่อนเล่นป่ะ มันต้องมีเพื่อนเล่นนะครับ
ค่ะเพื่อน
ไลฟ์หน้าเจอกัน
ในเมื่อที่บ้านไม่มีใครเล่นด้วยได้เลย
แล้วก็เตรียมคุกกี้มาด้วยนะทุกคน
โอ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงอยู่ในนี้ ชัวร์นั่น ฮัลโหล
รออยู่เหรอ
รอนเหมือนเหมือนรอนจะเอ่อลอยอยู่ครับ
เตรียมคุกกี้มาด้วยเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์วาดรูปบ้าบุย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตกใจ พี่ฟาง พี่ฟางพูดจาดีๆ
โดนยกตัวลอยเลยเมื่อกี้
โอ้ยน่ากลัวมากคุณนะ
บ๊ายบาย
เกิดอะไรขึ้นน่ะลูก
เกมผีเหรอพี่ฝ้าย
ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า
น่าจะใช่แล้วแหละ
เป็นอะไรมั้งนอน
อืม ก็คือตกใจมากอะ
แม่ฟื้นแล้วเนี่ยแม่
แล้วพี่ฟางให้มีนยืน
คือภาพมันหลอนมากอันนี้คือสะท้อนภาพที่รอนเห็นใช่ไหมมันน่ากลัวขนาดไหน รู้สึกดีขึ้นหรือยัง รู้สึกดีขึ้นแล้วครับแม่ คุณหน้าแดงน่ะ ไม่เป็นไรอะลูก